สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดภารกิจ อั่น เก็บผักขายเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ อั่น เช้าวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกหกเนาะจ้า คลิปนี้ถ่ายแต่ตอนเช้าเด้อจ้าพี่น้อง อั่น แต่ว่า อั่น เพิ่งมีเวลามาตัดต่อแล้วก็ได้ลงตอนนั้นดึกดึกเนาะจ้า อั่น มื้อนี้ภารกิจของเราก็มาเก็บผัก อั่น ชีลาว ผักหอม ผักชีจีน ผักขึ้นฉ่ายเนาะจ้า ส่งตลาดเนาะจ้าพี่น้อง เริ่มคลิปก็เก็บผักชีลาวก่อนเลยเนาะจ้า วิธีการเราก็ อั่น แหวกแล้วก็หลกเอาแต่ต้นใหญ่ใหญ่คือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้เป็น อั่น ผักชีรุ่นสองรุ่นสามแล้วเดะจ้า พี่น้องเห็นบ่ว่าต้นมันสิใหญ่ขึ้นเนาะจ้านี่ ลักษณะต้นเขาจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ ไอ้ แตกใบเป็นพุ่มเนาะจ้า เพราะว่าเราหย่อน อั่น ต้นใหญ่มันขายไปก่อนหมู่ ต้นน้อยคาหนานมันเขาก็สิมีพื้นที่หลายขึ้นเนาะจ้า บัดนี้มันก็สิแตกกอเป็น อั่น ต้นใหญ่ใหญ่เนาะจ้า ก็เก็บคาหนานแล้วก็มัด อั่น ในหนานคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็ อั่น อั่น เอาลงมาล้างในสระเนาะจ้า อันนี้ก็มัดละสิบบาทเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ออเดอร์หลายอยู่เนาะจ้า เพราะว่า อั่น เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะจ้า ตั้งแต่ผักชีนี่ก็ อั่น สี่ร้อยบาทเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ ก็ อั่น หลกไปเทิงหมด อั่น สี่สิบมัดจ้า มัดใหญ่ใหญ่แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง มัดละสิบบาทเนาะจ้า มื้อนี้ก็ อั่น ใช้เวลาค่อนข้างจะโดนเนาะจ้าในการ อั่น เก็บผักเนาะจ้ามื้อนี้ แล้วก็หลายชนิดจ้า หลังจากเรา อั่น หลกผัก อั่น ชีลาวได้ครบตามจำนวนแล้ว บัดนี้ก็มาหลกผักขึ้นฉ่ายเด้อจ้าพี่น้อง อั่น ขึ้นฉ่ายนี่ก็หยอนเอาแต่ต้นใหญ่คือเก่าล่ะจ้า ต้นน้อยก็จ่งถิ้มคาหนานไว้เนาะจ้า ก็รอให้มันใหญ่ อั่น แซมขึ้นมาอีกเนาะจ้า ให้มัน อั่น อั่น ใหญ่แทนกันขึ้นมาแล้วก็หลกขายไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้าพี่น้อง เห็น อั่น สีเขียวอ่อนอ่อนแบบนี้นี่บ่แม่นว่าบ่งามเดะจ้าพี่น้อง อั่น มันเป็นขึ้นฉ่าย อั่น พันธุ์ อั่น สีเขียวใบตองอ่อนเนาะจ้าพี่น้องนี่ วิธีการหลกก็หยอนเอาคือเก่าจ้า ขึ้นฉ่ายนี่มีออเดอร์ประมาณ อั่น เจ็ดโลเนาะจ้าพี่น้อง ก็เทิงเราก็หลกเผื่อไปนำเนาะจ้าพี่น้อง บ่ซั้น อั่น แค่เวลาสองสามมื้อปีใหม่นี่เราจะ อั่น ระบายผักบ่เบิดเนาะจ้า เราก็เทิงเก็บส่งแม่ค้าเทิงออกไปขายเองตลาดเนาะจ้า หลังจากได้มาหลายเติบแล้วก็ อั่น มาล้างจ้า ล้างแล้วก็ อั่น ลอกใบคาบออกเนาะจ้า แล้วก็นี่จ้าพี่น้อง ลอกใบคาบออกแล้วมันก็สิเป็นต้นแบบนี้เลยเนาะจ้า ก็เลือกไปตั้งแต่นาเลยจ้า อั่น ใบคาบใบเหลืองก็ให้ปลาไปเนาะจ้า เสร็จจาก อั่น ผักขึ้นฉ่ายแล้วบัดนี้มาเป็นผักหอมเด้อจ้าพี่น้อง หอมก็ อั่น เป็นหอมพันธุ์เก่าล่ะจ้านี่หอมแบ่ง หอมแบ่งมื้อนี้ก็มีออเดอร์ อั่น อั่น สิบโลเนาะจ้าพี่น้อง โลละสี่สิบบาทจ้า บางคนเพิ่นก็สั่งร้อยหนึ่งจั่งซี้เนาะจ้า เราก็ให้ อั่น สองโลครึ่งเนาะจ้า ก็ตกโลละสี่สิบบาทจ้า หอมแบงนี่ก็งามคักเดะจ้าพี่น้อง หอมแบงนี่ย้อนบ่ได้เนาะจ้า ก็ลกเป็นหน้าไปเลยเนาะจ้าพี่น้อง นี่ ลกเสร็จก็เลือกใบคาบใบหยังถิ้มไปแต่นานนี่ล่ะจ้า ได้ครบตามจำนวนแล้วก็หอบลงไปล้างเนาะจ้า ลงไปล้างในสระพู้นล่ะ นี่จ้าวิธีการ ลกเสร็จแล้วก็เลือกใบคาบใบเหลืองออกเนาะจ้าพี่น้อง สิบกิโลจ้ามื้อนี้ ก็คือเก็บผักตั้งแต่เช้าจนว่าสวยเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ออเดอร์หลายแรงเนาะจ้า อั่น มื้ออื่นวันที่สามสิบนี่ก็หลายไปอีกระดับหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้วันที่สามสิบเอ็ดนี่ก็คือหลายแรงอะจ้า ออเดอร์ อั่น ผักช่วงปีใหม่ ได้ตามจำนวนแล้วก็เอามาล้างจ้าพี่น้อง ล้างใน อั่น สระนี่ล่ะจ้า นี่เนาะจ้า หลังจากล้างเสร็จแล้วก็สิเป็นต้นขาวขาวอวบอวบแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง โลละสี่สิบบาทเนาะจ้านี่ แม่ค้าเพิ่นก็ อั่น มาสั่งเอาเนาะจ้า ก็เทิงออกมารับเอาอยู่นา ก็เทิง อั่น เอาไปส่งอยู่ตลาดเนาะจ้า นี่จ้า ล้าง ล้างออกมาแล้วก็สิประมาณนี้เนาะจ้า ก็ต้นงามคักอยู่จ้าพี่น้อง ปีนี้ปลูกผักเนาะจ้า เก็บ อั่น เสร็จแล้วก็ อั่น เอามา อั่น อั่น หลบร่มไม้ไว้เนาะจ้าพี่น้อง ร่มไผ่น้อยน้อยข้างสระเรานี่ล่ะจ้า ก็ที่อีกส่วนหนึ่งก็ อั่น อยู่ข้างสระจ้า ก็รอล้างเนาะจ้า หลังจากที่ อั่น อั่น เสร็จผักขึ้นฉ่าย บัดนี้ก็เป็นผักชีจีนเนาะจ้าพี่น้อง ผักชีจีนก็ใช้วิธีการหย่อนเอาคือเก่าเนาะจ้า เบิ่งเปยงจ้าพี่น้อง ผักก็เหลือหลายอยู่จ้า ก็ต้องฟ้าวระบายออก อั่น ช่วงปีใหม่เนาะจ้า บ่ซั้นมันจะ อั่น แก่แล้วขายบ่ทันเนาะจ้า ได้ตามจำนวนแล้วก็เอาลงมาล้าง แต่ว่าชีจีนนี่สิบ่ได้เลือกแล้วจ้าพี่น้อง ร้อนแดดแล้วเนาะจ้า บัดนี้สิเอา อั่น สิล้างล้างจุ่มจุ่มน้ำล้างดินออก สิเอากลับไปเลือกบ้านเนาะจ้า นี่จ้า มีหลายชนิดจ้าพี่น้องนี่ มีบักเขือเทศนำเนาะจ้า นี่เขือเทศส่วนหนึ่งเราก็ อั่น เก็บใส่ตะกร้าไว้นี่เนาะจ้า อีกส่วนหนึ่งก็เอาเข้าบ้านไปแล้ว นี่จ้า ผักซาเล้งหนึ่งเลยจ้าพี่น้อง นี่เหลือจากที่เพิ่น อั่น อั่น ลงไปเอาเองอยู่นาเนาะจ้า ก็ตัดกะหล่ำดอกมาพร้อม อั่น สิเอามาผัดมื้อนี้ นี่จ้าพี่น้อง ถุงละร้อยเนาะจ้า ก็สองโลครึ่งจ้า เจ้านี้ถุงละร้อย แต่ว่ามื้อนี้รวมรวมผักหอมก็ประมาณสิบโลละจ้า นี่จ้า สองโลครึ่ง ร้อยหนึ่งเนาะจ้า อันนี้สิเอาออกไปส่งเพิ่นอยู่ตลาดจ้า อั่น ส่วน อั่น เหลือจาก อั่น แม่ค้าสั่ง อันนี้เราก็ อั่น มามัดขายเองเนาะจ้าพี่น้อง นี่มัดละสิบบาทจ้า อันนี้คือเกินจากสิบโลที่หลกเนาะจ้าพี่น้อง กำละสิบบาทก็ใหญ่เติบจ้าพี่น้อง ส่วนหนึ่งการเอามามัดใส่กันกับผักชีจีนเนาะจ้า ชีจีนกันหลกเกินออเดอร์มาคือกันจ้าพี่น้อง อันปกติชีจีนขึ้นฉ่ายเราก็จะขายเป็นโลเนาะจ้า เหลือจากสั่งกิโลให้เพิ่นก็ เอามามัดใส่กันกับต้นหอม ปกติอั่นโดนแล้วเดะจ้าบ่ได้ออกตลาดนี่ แต่ว่ารอบนี้ผักหลายแรงเนาะจ้า เราก็อั่นสิอั่น อั่นออกไปขายตลาดแล้วเผื่อมีแม่ค้าเจ้าอื่นเพิ่นสั่งเพิ่มเนาะจ้า ก็คือออกไปหาลูกค้าละจ้าพี่น้อง อันเที่ยมีแม่ค้าเจ้าอื่นสั่งเพิ่มมื้ออื่นเราก็จะได้อั่น หลกไปให้เพิ่นเนาะจ้า เก็บไปให้เพิ่น เสร็จก็มามัดผักชีอั่นลาวจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ชีลาวหลกเกินออเดอร์มาจ้า ผักอั่นชุดนี้ก็คือเราสิไปขายเองเนาะจ้า ขึ้นฉ่ายนี่ก็ หลกเกินออเดอร์มาคือกันเนาะจ้าพี่น้อง คันอั่นรอแต่แม่ค้าเพิ่นมารับอยู่สวนอย่างเดียวนี่คือปีใหม่นี่ผักบ่เบิดจ้าพี่น้อง ก็เลยอั่น ได้อั่น อั่นสิเก็บไปขายเองนำเนาะจ้า ขึ้นฉ่ายก็มาเลือก อั่นใบคาบมันออกขึ้นฉ่ายนี่ขายอยู่โลละเจ็ดสิบบาทเด้อจ้าพี่น้อง ชีจีนโลละร้อยเนาะจ้า ผักหอมโลละสี่สิบ บักเขือเทศนี่ก็ยังได้โลละสี่สิบอยู่เนาะจ้า ส่วนผักชีลาวนี่ขายเป็นมัดจ้า มัดละสิบบาท มัดใหญ่ๆจุกๆพู้นละจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ก็มาเลือกใบคาบใบเหลืองมันออกแบบนี้ละจ้า แล้วก็ เอาขึ้นชั่งเนาะจ้า ถุงละกิโล ถุงละเจ็ดสิบบาทเนาะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ก็สิอั่นก็มีผักหลายชนิดจ้ามื้อนี้ อันนี้บ่ทันถึงโลเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิได้เอามาใส่ให้มันครบโล นี่จ้า ถุงละโลก็โลเกินๆไปพู้นละจ้า
นี่ก็เป็นผักส่วนที่เราจะเอาไปขายเองเนาะจ้าพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้ละจ้าพี่น้อง เก็บผักมื้อนี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่กับภารกิจเก็บผักมื้ออื่นจ้า สวัสดีจ้า